มื้อนี้เฮามาเว้าถึงน้องอ๊ะอายกันจักหน่อย ดีใจนำกับความสำเร็จของอีหล่าน้อย คนเก่งของแม่ๆเนาะของ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นล่ะค่ะ คุณย่าๆทั้งหลายนำตั้งแต่เริ่มแรกเฮาติดตามน้องอ๊ะอายมาก็รู้สึกว่า ดีใจหลายที่เห็นน้องได้บ้านหลังแรก ถึงแม้ว่าสิเป็นบ้านที่ซื้อต่อจากเจ้าของเก่าเพิ่นก็ตามค่ะ เด็กน้อยส่ำนี้เฮ็ดได้ สุดยอด สุดยอดมากๆ และที่สำคัญก็คือพ่อจ๋านกพงศกรที่ให้โอกาสเด็กน้อยๆคนหนึ่งจากป่ามันป่าอ้อยเนาะพี่น้องที่เฮาได้ติดตามกันนั่นล่ะ และทุกๆคนในวงก็มีความฮัก มีการดูแลใส่ใจ ซอยกันบอกซอยกันสอน และน้องก็เก่งเกินที่เฮาคาดเลย แม่นบ่ค่ะ เก่งอีหลี และด้วยความเก่งความฉลาดและก็ด้วยไหวพริบของน้องเองนั่นล่ะค่ะ มีอะไรดีๆ เด็กคนนี้มีของ